สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของแพรวนะคะ อันนี้เป็น EP 2 เที่ยว Isle of Skye ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู EP แรก เดี๋ยวแพรวจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้นะคะ
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other.
อันนี้เป็น list รายชื่อที่เราจะไปกันวันนี้นะคะ ทุกคนสามารถเอาชื่อไปปักใน Google Map ในโทรศัพท์แล้วไปตามนี้ได้เลยค่ะ
Haven't been so happy ever.
ที่แรกนะคะคือ Sligachan Bridge ค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่า ตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะลงที่นี่ แต่ก็เห็นคนเยอะดีก็เลยอะพักรถแล้วก็ลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งปรากฏว่าสวยมากๆเลยค่ะ มองไปข้างหลังจะเห็น Mountains นะคะ ภูเขาลูกใหญ่ชื่อว่า Cuillin Mountains ค่ะ
Wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street, and my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize
ที่ถัดมานะคะ ชื่อว่า Fairy Pools หรือสระว่ายน้ำของนางฟ้าค่ะ ที่นี่ก็จะมีแอ่งน้ำเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนสระว่ายน้ำเล็กๆของนางฟ้า ปกติถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ย น้ำจะมีความเป็นแบบสีมรกต สีสวย สีฟ้าสวยๆเลยอะแต่ว่าวันที่แพลวไปอะฝนตก ก็อาจจะต้องเดินกันนิดนึงนะคะ เดิน distance ทั้งหมดนะคะ คือ 2.4 กิโล แต่พวกแพลวก็เดินไม่ถึงหรอก พวกแพลวก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กะเวลาสักแบบไปกลับสัก1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ได้บรรยากาศนะคะ แล้วก็สามารถไปที่อื่นได้ต่อ
all right next to me. But it's like
สำหรับใครที่อยากกินอาหารทะเลสดๆนะคะ มาร้านนี้เลย The Oyster Shed ค่ะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะ แต่ว่าหอยเขาหวานมาก แล้ววิวอ่ะดีมากๆนะคะ แพรวสั่งมาหลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูค่ะ
I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. And I'm done with the pain, and I'm done playing games with everyone. And I'm done with the past, wish I could let it go and make it last for a while. You with the big smile.
If all days, brown eyes, roots in my apartment, and we grew, passed by, plans were
ต่อไปนะคะเราไปกันที่ปราสาทดันวีเกนหรือ Dunvegan Castle and Garden ค่ะ ปราสาทนี้นะคะเป็นปราสาทที่ค่อนข้างเก่าแก่ค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของ Clan MacLeod Legend นะคะแพรวก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่ทุกคนก็สามารถเข้าไปทัวร์ในปราสาทนี้ได้ค่ะ
The world and make a new one together. I tell my mom that
อันนี้จะเป็นราคาค่าเข้าเยี่ยมชมปราสาทและสวนของเขานะคะ สวนของเขาก็ดูแลดีมากๆนะคะ มีดอกไม้ พันไม้หลากหลายชนิดค่ะ แต่ว่าช่วงที่เขาเปิดให้บริการในการเข้าไปรับชมเนี่ย คือช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมค่ะ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปี ถ้ายังไงแพรวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้แล้วทุกคนไปดูกันก่อนที่จะวางแผนไปนะคะ
Know you need out sometimes, head on the glass by traffic lights. Thoughts never
ต่อไปนะคะไปกันต่อที่ Fairy Glen ค่ะ หรือเป็นหุบเขานะคะที่มีความแบบขรุขระมีความ ล้อมรอบไปด้วยสระน้ำอะไรเงี้ย ไม่รู้สึกเหมือนอยู่ในโลกเลยทุกคนเหมือนอยู่แบบเราไม่ได้อยู่บนโลกเราอ่ะ อันนี้แพรวก็เดินกันแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ทุกคนสามารถเดิน take view ได้ตามใจชอบเลยนะ แพรวก็เดินเรื่อยๆนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบนี่ฉันอยู่บนโลกเหรอ วิวสวยมากๆค่ะ
I wake up, I don't wanna make my bed. I'll save up all my energy instead. You take up
และไม่ไกลจาก Fairy Glen มากนักนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถปักอีกที่หนึ่งเป็น View Point นะคะ ชื่อว่า Corraine View Point ค่ะ
Ignore it, and I can't really take it anymore, 'cause I can't stop you from running around through my mind. Won't stop running, never will. I'll take some melatonin pills this time.
ต่อไปนะคะคือ Cute Rock ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นหน้าผาสูงมากๆเลยค่ะ มีน้ำตกออกมาจากหน้าผาด้วย ถ้าเกิดใครโชคดีนะคะ ก็อาจจะเห็นน้องวาฬหรือน้องปลาโลมาที่นี่ได้ค่ะ
Been dreaming
ต่อไปนะคะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ คือ Portree นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด และเป็นเมืองหลวงของ Isle of Skye ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว เราตัดสินใจกินพิซซ่ากันค่ะ ร้านพิซซ่าที่เรามาชื่อว่า Pizza Way ค่ะ ถ้าใครอยากกินพิซซ่าก็มาตามร้านนี้กันได้นะคะ แป้งบางกรอบอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงลากันไปแค่เท่านี้ค่ะ แต่ทริปสกอตแลนด์ของแพลยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวมี EP 3 ต่อมาแน่นอน ถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe ช่องแพลไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอดใจรอไม่ไหวแล้วเนี่ย อยากจะอ่านเป็นบล็อกนะคะ แพลก็ฝากเว็บไซต์ของแพลด้วยค่ะ ชื่อว่าไทยไกลบ้านนะคะ เว็บไซต์ไทยไกลบ้านเนี่ย แพลก็อยากจะให้มันเป็น community คนไทยในต่างประเทศ หรือคนไทยที่อยากจะไปต่างประเทศ ได้มาหาข้อมูลอะไรกันในนี้นะคะ ใครที่มีประสบการณ์ หรือมีความรู้ในต่างประเทศอยากจะมาแชร์ มาร่วมเป็น community เดียวกันนะคะ